สวัสดีครับผมธาราครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ แปลงนี้ขายราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ เนื้อที่รวม สิบสามไร่หกสิบสอง ตารางวา ณที่ตรงนี้จะห่างจากถนนทางหลวงชนบทครับ ออกไปถนนลาดยางระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรครับ เข้ามาก็เป็นทางคอนกรีตสลับกับทางลูกรังครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ครับ เหมาะทำบ้านพักครับบ้านพักอาศัย นะและก็ด้านบนนะครับที่เป็นสวนยางพาราก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนปลูกเป็นพืชชนิดอื่นได้ครับ ด้านข้างครับจะติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะตรงนี้ นะเป็นลานหินนะแบบนี้เลย ส่วนหนึ่งของพื้นที่นะฮะใน สิบสาม ไร่ตรงนี้ก็จะมีลานหินแบบนี้ นะนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติครับ โซนนี้ ก็จะเป็นสวนยางพารา นะฮะมีต้นไม้แดงครับตรงนี้ นะครับยางพาราครับกรีดได้นะ สวนยางพารา ตรงนี้ห่างจากแยกนิคมสองครับ ระยะทางประมาณสามกิโลเมตร อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่อำเภอสิรินธร อยู่ใกล้พัทยาน้อยอยู่ใกล้เขื่อนสิรินธรครับสกายวอล์กเขื่อนสิรินธร ครับตรงนี้ห่างจาก แหล่งท่องเที่ยวนะครับพัทยาน้อยระยะทางประมาณ ระยะทางประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรครับ นะฮะในพื้นที่ของเราครับก็จะมีต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะ สภาพแวดล้อมโดย รอบครับจะมีลานหินตรงนี้ครับ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลานหินนะฮะ ทำบ้านพักทำรีสอร์ททำโฮมสเตย์ได้ครับตรงนี้ ขึ้นอยู่กับ ว่าท่านต้องการที่จะปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแบบไหนครับ หรือว่าจะทำเป็นคาเฟ่ครับจุดเช็คอิน นะครับได้ลานหินแบบสไตล์คลาสสิกไปด้วยเลย ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เนื้อที่ สิบสามไร่หกสิบสอง ตารางวาครับราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท โฉนดคุดแดงนสสี่จครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินโซนอำเภอสิรินธร นะติดต่อธาราเข้ามาได้ครับธารามีทีมงานอยู่ฝั่งนี้นะครับที่จะคอย support ท่าน นะครับนี่ครับได้ต้นไม้ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับสวยงามคลาสสิกเลย ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายพื้นที่อำเภอสิรินธรนะครับ พื้นที่ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเนื้อเนื้อที่สิบสามเนื้อที่สิบสามไร่หกสิบสองตารางวาครับราคาไร่ละแสนสามนะครับ ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนไม่มาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ